อากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ตอนนี้เนาะแม่ลี่มานั่งอยู่ตรงบริเวณที่เป็นเหมือนแบบลานกิจกรรม แล้วก็ลานนั่งทานเครื่องดื่มเนาะซึ่งตัวลานตัวนี้นะมันจะติดกับนี่เลย น้ำตกค่ะ ซึ่งน้ำตกเนี่ยแม่ลี่ดูเนาะคืออย่างที่ทางแบบว่าคุณเจ้าของเขาบอกเนาะก็คือลำธารเนี่ยเหมาะกับเด็กมากไม่ลึกมากค่ะ แล้วก็ตื้นๆกำลังพอดีค่ะ บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะเดี๋ยวแม่ลี่ขอชิลต่อเนาะ
ไม่ต้องไปถึงแม่กำปองเลยนะ
ใช่ใช่แล้ววันนี้ที่เรามาคืออากาศเย็น
เออ เย็นพอดี
แม่ลี่ว่าวันนี้มันน่าจะอุณหภูมิสัก20ได้เนาะ 18
โอ้ยไม่หรอก23 24นี่แหละ
หรอ มันอยู่ในป่าเนาะรู้สึกเย็น
แต่ว่า มันอยู่ในป่ามันจะเย็นหน่อย
ใช่ ดูสิชิลไม่ชิลอ่ะ ดูคนนู้น เพลินเลยค่ะเพลิน
ไป เดี๋ยวเราลงไปดูน้ำตกข้างล่างกันดีกว่าไหม
ใช่เพราะว่าทางเจ้าของที่นี่เขาบอกว่าไฮไลท์ที่สำคัญสำหรับเด็กๆเลยเนาะและทุกครอบครัวก็คือน้ำตกค่ะ
เออ ไป
ไปดูกันไป
ดูกัน
เขาใกล้ทางสถานีน่าจะมีคนมาเยอะนะ ที่แบบแจ็คพอตมากเลยที่เธอ ทางลงนะคะมีความเก๋มากเลยเนี่ย ก็ น่าจะถ้าฝนตกก็อาจจะลื่นนิดนึงใครพาแบบเด็กๆมาก็ระวังนิดนึงเนาะแต่ว่าแม่ลี่ชอบมากเลยอ่ะ
พี่จะถลายแล้ว
ดูสิ สัมผัสได้ถึงธรรมชาติ เนี่ยคุณพ่อดูดิเหมือนเราหลงเข้ามาในป่าเลยเนี่ย
เออสมชื่อเลยเนาะ
โอ้ดูดิต้นไม้ยังมีแบบเถาวัลย์เลยอ่ะธรรมชาติมากตอนนี้เราจะเข้าป่าแล้ว
สวนลับ โอ้สวนลึกลับ
ใช่เรากำลังเข้าสวน
สวนลึกลับสวนลึกลับ
เราไปเหยียบคลองจัง
ไปเร็วไปเร็วเดินไปเลยเดินไปเลยเดี๋ยวเราไปตรงนู้น
ตอนนี้ล่ะ
ค่ะระวังเกือบมาไปตรงนี้เลยครับเลี้ยวเข้าไปเลย
โอ้ยระวังคว่ำนะ รองเท้าเปียกน้ำได้หรือเปล่า
เดี๋ยวถอดรองเท้าไง
ไม่ได้แตะ
เออ
โอ้ยดีกว่าแม่กำปองอีกอ่ะ
ดีเลยเรียนดีๆ ว้าว
คนเขายังไม่ค่อยรู้จักด้วยแหละที่เนี้ยคนมันเลยยังน้อยอยู่
ใช่ โอ้ นี่เราอยู่ในลำธารแล้วนะ คือพ่อแม่ชอบแบบว่าลำธารที่นี่มากเลยมันดีต่อใจเด็กอ่ะคือน้ำแบบไม่เชี่ยวมาก
น้ำดูสะอาดด้วยเหมาะให้เด็กเล่นได้
ใช่ เพราะเห็นเขาบอกว่ามันเป็นแบบต้นน้ำเลยเนาะ
เออ
แล้วก็ข้อดีนี่ดู ข้างล่างเนี่ยค่ะมันเป็นทรายเห็นไหม
เออมันทรายเม็ดหยาบๆอ่ะ
ใช่แล้วมันแบบมันเดินง่ายอ่ะมันไม่ได้มีหินขรุขระเหมือนน้ำตกบางที่อะค่ะ
อืม เห็นส่วนใหญ่มันจะเป็นกรวดไง
ใช่แล้วก็ ไม่ลื่น
อืม
ไม่ลื่นแต่ว่ามุมนี้ก็อาจจะต้องระวังนิดๆหน่อยๆเนาะ
ต้องระวังนิดนึง แต่ก็เหมือนดูลุยได้อยู่นะ
เข้ามาเลย
โอ้โหโยฮันน่ารักจัง
ข้ามอีกข้ามอีกปุ๊บ ไปเลย โอเค ด้านนี้เลยเราจะตามไปเอานี้ดีกว่าโยฮันตรงนี้ดีกว่า พี่ชิปตามมาด้วยเหรอเอาลงน้ำไปเลย ลงน้ำเลยลูก เย็นไหม ไปต่อไหม เท้าซ้ายยกขึ้นมาพร้อมกันหนึ่งสอง สาม ย้อนได้ไหม ย้อนได้ไหมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ยกมาพร้อมกันหนึ่งสองสาม เย็นมาก โอ้ยคุณจอยไปทางไหนต่อ เราไปด้านไหนเราควรไปด้านนู้นด้านนี้เที่ยว งานนี้น่าจะมีใครสักคนหงายหลังนะเนี่ย ไป สนุกไหมลูก
เก่งมาก
วิ่งไปเลย
เก่งมาก
เด่นของที่นี่นะคะก็คือตัวลำธารเล็กๆค่ะซึ่งลำธารตัวนี้นะมันมาจากน้ำตกชันตะเห็นที่ใกล้บริเวณตรงนี้ค่ะและตรงนี้นะคะเขาเคลมว่ามันเป็นจุดต้นน้ำเลยค่ะ แล้วพอเราเข้ามาถึงนะคะสิ่งแรกที่เราจะเจอเลยนี่เลยก็จะเป็นคาเฟ่บ้านหลังน้อยนะคะซึ่งก็ถ้าใครมากางเต็นท์ที่นี่ก็สามารถที่จะแบบว่าสั่งอาหารเช้าอาหารเย็นหรือแม้กระทั่งเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆที่นี่ได้ค่ะโดยเจ้าของเนาะเขาจะพักอยู่ตรงด้านหน้าสุดตรงนู้นเลยนะคะเขาจะพักอยู่ตำแหน่งนี้แล้วค่ะแล้วก็ในบริเวณนี้เนาะจะมีรั้วรอบขอบชิดอย่างชัดเจนค่ะและอีกที่พีคที่สุดสำหรับที่นี่นะคะน่าจะเป็นเรื่องของ เห็นทางเจ้าของบอกว่าเขาเน้นความเป็นครอบครัวเนาะเขาก็จะมีกิจกรรมค่ะที่เหมือนกับให้ผู้ปกครองที่พาเด็กมาเนี่ยได้ร่วมทำกิจกรรมกันค่ะอาทิเช่นที่เนี่ยเขามีฟาร์มไก่ถูกไหมคะก็เลยจัดกิจกรรมที่ให้เหมือนกับเด็กเนี่ยเก็บไข่ไก่จากตูดของไก่ด้วยเราแบบสดๆเลยอย่างนั้นนะคะแบบที่มีน้ำออกมาเลยเนาะเก็บมาค่ะเก็บมาเสร็จทำอะไรทอดเป็นไข่เจียวค่ะใส่ดอกไม้เข้าไปซึ่งอย่างที่บอกเนาะแมรี่เพิ่งทราบวันนี้เนาะไว้เดี๋ยวถ้าคราวหน้าเนี่ยแมรี่ต้องไม่พลาดกิจกรรมนี้แน่ค่ะแล้วก็จะมีกิจกรรมอย่างเช่นทำแฮมเบอร์เกอร์นะคะแล้วก็พับกระดาษค่ะเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเนาะก็เดี๋ยวแมรี่จะ leave contact ของที่นี่เอาไว้ให้เนาะแล้วก็สามารถเข้าไป search หรือโทรถามได้ว่ากิจกรรมแต่ละประจำสัปดาห์เนี่ยมีอะไรกันบ้างเนาะค่ะก็โทรมาจองล่วงหน้าได้ค่ะเพราะว่าเจ้าของเขาบอกว่าช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะเขารับจำนวนจำกัดนะคะ
ใช่ต้องจองก่อนนะแล้วเมื่อกี้
ใช่ถ้าจะมาต้องโทรมาก่อน
คุยก็คือวันธรรมดาเขาก็จะเป็นแนวให้ผู้ใหญ่มาบำบัดด้วยธรรมชาติ
ใช่
เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นทำกิจกรรมร่วมกับเด็ก ยังไงซะก็ลองโทรมาถามดูแล้วกัน
ใช่ ใช่
เนาะอืม
ซึ่งมันดีมากๆเลยเพราะว่าที่เนี่ยแบบอากาศ
เออใกล้กรุงเทพมากชั่วโมงกว่าๆเอง
ใช่ๆแล้วอากาศคือแบบว่าดีอะค่ะคือเหมือนกับถ้าใครที่แบบ
อืม
เหมือนอยู่ในกรุงเทพเนาะแล้วห่างจากชลบุรีไม่ไกลแล้วเหมือนแบบช่วงนี้ถ้าเราเครียดอย่างเงี้ยค่ะต้องการสถานที่ที่แบบเงียบสงบสัมผัสถึงเสียงของน้ำตกหรือเสียงของลำธารแล้วก็กลิ่นของใบหญ้าอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะแมรี่แนะนำที่นี่เลยค่ะเขาเพิ่งเปิดเองเนาะลองมาดูกันดีกว่าค่ะ
อืม
ไปเดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบข้างๆกันดีกว่านะคะไป